ลาวพัฒนาเด้อจ้า ของอเอียดมาแล้วนะคะ ยายจิขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้าทั้งเก่าทั้งใหม่ ยายจิขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ยายจิเด้อจ้า ยายจิจะให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะจากของอเอียด เข้าแบบไหน ยายจิบอกไปได้ได้จ้าจนจะจะจบคลิปเลยจ้ะปัจจุบันกะ มันบ่แจ่มพี่น้องมาเบิ่งแล้วนะโอ้ยมันบ่เห็นหอดตัวเลขพี่น้องมืดตึ๊บไปเลยยายจิก็เลยลบไป ก็ต้องพูดใหม่แบบนี้นะพี่น้องลงใหม่อเอียดเนาะตัววินเพิ่นก็จะเป็นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะไม่มา ตัววินเพิ่นเด่นหนึ่งเด้อจ้ะตัววินน่ะจะมีอยู่ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด มันบ่มาตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นเด่นหนึ่งมันก็จะมาตัวเด่นที่ยายจีเด่นให้คือสี่หกเจ็ดยายจีเพิ่มมาเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็ออกห้าสี่ ตัวกลับเด้อจ้ะพี่น้องพอพออเอียดเพิ่นถูกเด้อจ้ะเพิ่นกลับเด้อพี่น้องก็เป็นห้าสี่สี่ห้า เป็นตัวนี้ เข้าตัวนี้ เข้าตัวนี้และที่นี่พี่น้อง เจ็ดก็มาเนาะเจ็ดก็มา เจ็ด เป็นหลักสิบของล่าง หกตัวเนาะจ้ะที่จะจิตจับให้นะสี่หกเจ็ดนะมันก็มาสี่กับเจ็ดแล้วหกไม่มาเนาะค่ะเนาะแล้วห้ายายจีบจับให้เป็นตัวเด่นด้วยเพราะว่ามันไม่มีตัวชนเลยมีห้าตัวเดียวไม่มีมีเจ้าเดียวห้านะคือไม่มีตัวชน ยายจีก็เลยบจับจ้ะ มันก็มาหาสลัตีพี่น้องจ๋าบานี้แต่ก็ยังดีเนาะก็ยังได้สี่ห้าห้าสี่อเอียดนะ จ้า ก่อนจะเบิ่งแต่ในอเอียดเพิ่นก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าว่าถ้าผู้ใดเพิ่นบ่ได้เล่น บ่ได้กลับแล้วก็บ่ได้เล่นสี่ตัวล่างเนาะจ้ะเนาะ ก็เสียใจด้วยนะเพราะมันก็ต้องหลุดเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าเพิ่นผู้ใดเพิ่นเล่นเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าสินะ จ้ะเพราะฉะนั้นเด้อจ้ะพี่น้องขอให้พี่น้องจงดู ของงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อจ้ะ จ้ะก่อนจะได้ดูคลิปใหม่ๆของอเอียดเด้อจ้ะยายจิขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ยายจิด้วยนะจ๊ะเผื่อเป็นสะพานบุญเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า จ้าเต็มแคปหน้าจอเด้อจ้ายายจิจะลงให้แล้วนะจ๊ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา มีอะไรมั่งอเอียดจ๋าอเอียด โอ้ยมันไม่ชัดจริงๆมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายจีกับพ่อจักเสียน้ำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ให้ยายจีเขียนอย่างไรเนาะ โอ้ยคือบ่ชัดแต่ล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องตัวหนังสือยายจีน่ะบ่ได้แม่นตัวน้อยเด้อ เอายายจีจะเขียนตัวใหญ่ๆเลย อ้าว จะบ่เห็นบ่เนาะพี่น้องต้องเห็นให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่เด่น สี่สี่เด้อพี่น้องสี่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่หก อย่าว่าเด้อจะบ่เห็นพี่น้อง สี่ศูนย์ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่เนาะ อเอียดเด้อตัวเด่นอเอียด ตัวเด่นอเอียดเด้อจ้ะ เดี๋ยวขยับก่อนเด้อพี่น้องมันจะบ่เห็น ตัวเลขสี่ศูนย์เนาะอเอียดเด่นสี่เด้อจ้ะอเอียดเด่นสี่อเอียดเด่นสี่มาแล้วเราจะให้ยายจีเด่นใส่กับผู้ใดล่ะบัดนี้พี่น้อง เด่นกับตัวไหนเนาะ ยายจีจะเด่น เจ็ดกับแปดเด้อเขามาให้เด้อจ้ะเขามาเพิ่มเด้อจ้ะเจ็ดกับแปดเด้อแต่ของอเอียดน่ะสี่เด้อพี่น้อง จ้ะ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อจ้ะอเอียด ตัววินสี่ เจ็ด แปดหก ศูนย์ แปดหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่เด่น จับคู่เด่นก็จะมี ติดสี่ เป็นเด่นเบิดเด้อจ้ะอเอียดถ้าติดสี่เด้อพี่น้อง จ้ะ นอกนั้นก็เป็นตัวร่องเด้อพี่น้องแต่ยายจีเพิ่มให้คือเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องชอบน้ำบอถ้าชอบก็จัดเลยจ้ะว่ามีคู่ไหนมั่งที่ติด เจ็ดติดแปดเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ชอบเด้อจ้ะหรือ จะชอบหกกับศูนย์ก็แล้วแต่ตามใจพี่น้องเด้อจ้ะ จ้า แคปหน้าจอเด้อจ้ะพี่น้อง ยายจิขอขอบคุณอเอียด ที่ส่งแนวทางให้ด้วยจ้ะเด้อและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อจ้ะ ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็มาฟังยายจิจนจบคลิปนะคะ ยายจิขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ